ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล2โล3โล test test ทุกคนวันนี้ผมมีกิจกรรมนะครับให้ทุกคนเล่นกันนะครับ เพียงแค่เป่ายิงฉุบกับผม ถ้าชนะรับของรางวัลตรงนี้ไปได้เลยนะครับ 1 2 3เป่ายิงฉุบอุ้ย1 2 3เอ้ยคุณแม่จะออกอะไรครับ โอ้ยผมไม่เหลี่ยมแน่นอนครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะไว้ใจได้ไหมนะฮะห้ามโกงนะสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Big Power ตอนนี้ก็เป็นเดือนธันวาคมแล้วนะครับ แน่นอนว่าเดือนธันวาแบบนี้เนี่ยหลายบ้านหลายบริษัทจะต้องมีการจับฉลากของขวัญกันอย่างแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะมีงบสัก 300นะครับ หรือว่าบางคนจะมีงบสัก 500 ซึ่งผมบอกเลยว่างบประมาณนี้ไม่เป็นปัญหาเลยนะครับ กับการมาเลือกซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ Big Power เพราะว่าที่เนี่ยนะครับผมมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีคุณภาพนะครับผมแล้วก็ราคาน่ารักมากๆนะครับเหมาะสำหรับการเอาไปจับฉลากของขวัญมากเลย ยกตัวอย่างเช่นเตารีดตัวนี้ทุกคนเนี่ยราคาน่ารักขนาดนี้ครับสามารถใส่น้ำยาแล้วก็น้ำนะครับเพื่อปรับอุณหภูมิ แล้วก็ทำให้ผ้าเรียบขึ้นนะครับผมเนี่ยมีประโยชน์มากในราคาที่ดีมากๆเลยนะครับนอกจากเตารีดเนี่ยก็จะมีอีกหลายตัวมากๆ ยกตัวอย่างเช่น นี่ตัวหนึ่ง กาน้ำสีเงินแบบนี้นะครับผมเนี่ยมีแบงค์ร้อย2ใบเนี่ยมีเงินทอนกลับบ้านแน่นอนนะครับตัวนี้ทุกคนดูดีไซน์นะครับสีเงาสวยนะครับแล้วก็สิ้นเดือนแบบนี้หลายท่านนะครับอาจจะต้องต้มมาม่าก็แนะนำกาตัวนี้นะครับผมตรงนี้ยังมีอีกหลายชิ้นที่น่าสนใจมากทุกคน ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยเครื่องปิ้งขนมปังนะครับ เข้ากับฤดูนี้มาก หรือว่า มันอาจจะเป็นกระเป๋านี่ฮะ พกพาสะดวกนะครับอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับนักศึกษาไทยนะครับแต่ถ้าเป็นนักศึกษานอกเนี่ยตอนนี้ครับผมเตาทาโกยากินะครับเจ้าตัวนี้ก็สามารถเรียกเพื่อนทั้งหอมาช่วยกันทำทาโกยากิกินด้วยกันได้เลยนะครับผมตัวนี้ และสำหรับเด็กหอนอกที่เป็นแบบฝั่งอเมริกานะครับผมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับเครื่องปิ้งขนมปังออโต้ที่สามารถเด้งขึ้นมาได้ในตอนเช้าโค breakfast เสร็จทันทีโอ้โหถ้ากินขนมปังแล้วฝืดคอโอ้ก็ยังมีนี่ครับผมเครื่องปั่นน้ำผลไม้ดูแบบดีไซน์โหมินิมอลมากทุกคน แล้วก็นี่ครับผมสำหรับใครที่อยากกินกาแฟนะครับในตอนเช้าอะไรอย่างนี้ ตัวนี้เครื่องทำกาแฟในราคาหลักร้อยอ่ะโหได้แบบคุณภาพขนาดนี้เลยดีไซน์แบบนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเราพาไปดูตรงอื่นบ้างนะครับ มาตรงนี้เป็นโซนหม้อข้าวนะครับหม้อข้าวตรงนี้ก็ราคาหลักร้อยทั้งนั้นเลยทุกคนนะครับไม่ว่าใครจะอยากกินคนเดียวหรืออยากกินหลายคนหุงทีเยอะๆก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผมใหญ่มากหุงทีเดียวคุ้มเลยนะครับแต่ราคาน่ารักมากเพราะว่าราคาเนี่ยหลักร้อยเท่านั้นนะครับผมสำหรับปีใหม่แบบนี้นะครับไม่ว่าบ้านไหนบริษัทไหนจะจัดชาบูหมูกระทะก็นี่เลยครับโซนนี้เครื่องทำหมูกระทะบางทีเป็นชาบูแล้วก็เป็นหมูกระทะในตัวได้ด้วยเลยนะครับแบบนี้ก็ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับผมเฮ้ยอันนี้น่ารักเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะครับแล้วยังสามารถ แยกปรับอุณหภูมิได้เหมือนกันโอ้แต่ว่าสำหรับสายกินจุนะครับตัวนี้อาจจะยังไม่จุใจ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับผมโอ้โหใหญ่ๆ กินเป็น10 คนได้เลยนะครับยังไงก็ไหวนะและราคาคือไม่ถึง400นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนพัดลมกันบ้างดีกว่าครับผมสำหรับปีใหม่แบบนี้ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับก็แนะนำ new fan ใหม่ๆเอี่ยมๆทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งก็มีตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับไปจนถึงตัวใหญ่เลยนะครับผมที่ Big C นี่นะซึ่งบอกเลยว่าหลายๆรุ่นที่เห็นดีไซน์สวยงามแบบนี้เนี่ยราคาน่ารักอีกแล้วนะครับผมหลักร้อยทั้งนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมอันนี้สไตล์มินิมอลนะครับขนาดกำลังพอดีซึ่งราคาน่ารักมากนะครับไม่ถึง300เท่านั้นครับผมคิดไอเดียอะไรออกแล้วครับทุกคนไหนๆแล้วก็ช่วงปีใหม่แบบนี้เนาะผมว่าผมจะอยากตอบแทนรู้สึกอยากตอบแทนลูกค้า Big C ทุกๆคนนะครับผมว่าผมจะจัดเกมนะฮะให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นกันกติกาง่ายๆนะครับ ผมจะเป่ายิงฉุบเนี่ยทุกคนแล้วใครที่ชนะเนี่ยก็ได้รับของรางวัลไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันครับผม ฮัลโหลฮัลโหล โหลโหล2โล3โล test test สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีกิจกรรมนะครับให้ทุกคนเล่นกันนะครับเพียงแค่เป่ายิงฉุบกับผมถ้าชนะรับของรางวัลตรงนี้ไปได้เลยนะครับใครอยากเล่นมาได้เลยนะครับแค่เป่ายิงฉุบเท่านั้นครับผมมาแล้วผู้โชคดีท่านแรกนะครับผมน้องอะไรเอ่ยนี่ชื่อน้องอะไรครับ
ไตตันครับไตตันครับ
โอเคน้องไตตันนะครับผมเดี๋ยวนี้น้องไตตันเป็นผู้โชคดีที่จะมาเล่นเกมเป่ายิงฉุบกับเรานะครับ1 2 3เป่ายิงฉุบอุ้ย เก่งมากโอ้โหไตตันชนะแล้วตอนนี้ไตตันอยากได้ของรางวัลอันไหน5ชิ้นนี้ไตตันเลือกพัดลมนะครับบิ๊กคูที่ผมโฆษณาไปเมื่อกี้โอเคเราจะยกพัดลมบิ๊กคูตัวนี้ให้ไตตันไปเลยนะครับผมเพราะไตตันเป่ายิงฉุบชนะโอเคนี่ฮะ ขอบคุณครับ1 2 3เอ้ย เรามีกันแข่งแบบสมเหตุสมผลแบบเป็น international นะครับเราแข่งกัน3เป้าดีกว่านะครับผม3 2 1ไป โอ้คุณพงษ์ไปแล้วครับตอนนี้1เอาใหม่นะครับ3 2 1เฮ้ยโอ้คุณพงษ์ดวงดีมากรอบสุดท้ายครับผมตัดสิน3 2 1เฮ้ยโอ้ คุณพงษ์ชนะไปได้อย่างฉิวเฉียดครับผมต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับตอนนี้คุณพงษ์อยากได้ตรงไหน4ชิ้นนี้สามารถเลือกหยิบไปได้เลยครับผมเอานี้นะครับอันใหญ่ๆสีขาวดีกว่าเนาะโอเคนี่คุณพงษ์ได้รับเป็นตัวคาชิวะนะครับผมกาต้มน้ำไปนะครับแสดงความยินดีด้วยครับคุณพงษ์ขอบคุณครับ3 2 1อีกรอบหนึงครับเอ้ยชนะแล้วครับผมเดี๋ยวเชิญเลือกของรางวัลฟรีตรงนั้นได้เลยนะครับผมโอ้ใช่ครับหยิบได้เลยครับผม จริงจริงเหรอจริงครับเพราะว่าคุณพี่เป่ายิงฉุบชนะนะครับเนาะเราก็เลยต้องได้ของรางวัลแบบสมเกียรติใช่ครับผมเอานี้เนาะเป็นโอเคครับผมตัวต้มมิสวะอันใหญ่ครับผมโอเคขออนุญาตมอบครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ3 2 1โอ้ลงเบนไม่เป็นไรครับผมเราแข่งกันทั้งหมด3เทคครับเพื่อความแบบ international ของเรา3 2 1โอเคไม่เป็นไรครับผมได้ครับถ้าเกิดชนะครั้งเดียวคือได้ไปเลยนะครับผม แพ้ได้ 100 ครั้งชนะ 1 ครั้งรับไปเลยนะครับผมมาเดี๋ยวมาอีกเทคนึงครับผม 1 2 3โอเคโอ้ชนะไปแล้วครับผมโอ้ผมต้องยอมพ่ายแพ้จริงนะครับเชิญน้องเบนซ์เลือกของขวัญได้เลยครับผมรางวัลได้เลย 1 ชิ้นครับโอเคเอาหม้อหุงข้าวนะครับน้องเบนซ์ขอบคุณมากนะครับน้องเบนซ์ขอบคุณครับแม่สวัสดีครับครับผมเดี๋ยวอันนี้เหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับขออนุญาตนะครับเชิญคุณแม่มาร่วมแข่งขันเป่ายิงฉุบกับเรานะครับผมคุณแม่จะออกอะไรครับ โอ้ยผมไม่เหลี่ยมแน่นอนครับคุณแม่ครับคุณแม่บอกมาคุณแม่จะชนะได้ของรางวัลไปเลยนะครับผม โอเคโอเคคุณแม่แอบส่งซิกมาให้เราแล้วนะครับว่าจะออกอะไรเดี๋ยวมาดูว่าผมจะไว้ใจได้ไหมนะฮะห้ามโกงนะ3 2 1ชุบเอ้ยโอ้โหเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยนะครับที่ได้รับของรางวัลตรงนี้ไปนะครับ1ชิ้นสุดท้าย เพราะคุณแม่ชนะมาอย่างใสสะอาดยุติธรรมนะครับผม ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับผม สำหรับใครที่หาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับไปจับฉลากในเดือนธันวาคมนี้นะครับผมจะบอกว่าที่ Big C นะครับมีโปรโมชั่นลดราคานะครับวันที่ 2-22 ธันวาคมนี้ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับผมใน 21 วันนี้ Big C นะครับจะจัดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ 21 ชิ้นมาลดราคาแบบพิเศษมากๆแบบสุดๆนะครับผมในมหกรรมนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง Big C TH เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับ